2489 นะคะ แล้วก็บัญญัติก็ย่อมคือบุคคลนี้ย่อมมีเสรีภาพในร่างกายนะเคหสถานทรัพย์สินการพูดการเขียนการพิมพ์แล้วก็การโฆษณานะพรรคการเมืองก็เริ่มใน สมัย จอมพลป.เป็น นายกรัฐมนตรีนะคะทีนี้ข้อต่อไป อันนี้มีคำตอบอยู่แล้วนะคะ หากต้องการชมปราสาทหินนะที่สร้างตามคติพุทธ นิกายมหายานจะไปที่ใด นักเรียนจะไปที่ไหนคะ ทำไมถึงไปที่ปราสาทหินพิมาย ทีนี้ปราสาทหินพิมายเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าเป็นปราสาทของ
ชี้ชี้
ขอมนะคะเป็นของขอม ตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นะทีนี้สร้างขึ้น นะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะในสมัยของพระเจ้า สุริยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมนะเป็นพุทธสถานในนิกาย หินยานนะ นิกายมหายานทีนี้ปราสาทหินพิมายเนี่ยประกอบด้วย ปรางประธานตั้งอยู่กลางลาน นะสร้างด้วยหินทรายสีขาว นะในนักเรียนก็คงเคยเห็นแล้วแหละนะ
ปากแดงยากไหม
ทีนี้ต่อไป
ยากไหมวิชานั้น ไม่ยาก ครับ ลิปสติกยี่ห้ออะไร จะซื้อให้สักช่องแท่ง
ต่อไปข้ออะไรคะ ต่อไปข้อ